หลังจากที่เราคัดเม็ดอะโวคาโด เม็ดดี เม็ดเสีย แยกออกจากกันแล้ว เราก็จะนำเมล็ดเหล่านี้แช่น้ำก็จะเป็นการกระตุ้นให้เมล็ดนั้นกลับมาทำงานอีกครั้งหนึ่งอะโวคาโดแล้วมันเป็นเม็ดใหญ่ อาจจะต้องใช้เวลา 2-3 วันอย่างนี้เป็นต้น จนเม็ดของมันมีลักษณะอิ่มแล้วเรียบร้อยนะครับ เราจึงจะนำไปเพาะ ในช่วงที่รอนี้เราก็สามารถที่จะ นำดินใส่ถุงนะครับ นำดินใส่ถุงแล้วรดน้ำให้ชุ่ม แล้วก็เตรียมเอาไว้นำเม็ดที่ผ่านการแช่น้ำแล้วนั้น ไป วางนะ จุดที่เราจะวางก็คือจุดที่เป็นด้านที่เราแกะนะครับ เป็นด้านแป้นของมันนะครับ เราก็เอาตรงจุดนี้แหละวางลงไปบนผิวดิน จากนั้นก็ใช้มือกดเล็กน้อยนะครับ เพื่อไม่ให้มันขยับเขยื้อนนะครับ และเวลารดน้ำมันก็จะได้ไม่เคลื่อนแต่สำคัญที่ทำให้เกิดการ งอกเป็นต้นใหม่ก็คือน้ำนั่นเอง เพราะฉะนั้นหากเป็นไปได้ก็ควรจะรดน้ำ ทุกๆวันเราควรเพาะในช่วงไหน การเพาะนั้นก็สามารถเพาะได้ตลอดเวลานะครับ ปัจจัยสำคัญขอให้มันมีน้ำอย่างเดียวแค่นั้นเองแล้วนี้มันก็จะเกิดการแตกเป็นสองซีก แล้วเราก็จะเห็นยอดใหม่เกิดขึ้นมานั่นเองนะครับ หลังจากนั้นก็รดไปตามปกติ